พวกเราเป็นชาวพุทธ บริสุทธิ์ด้วยการทำดี พวกเราเป็นประชาชีจะเป็นคนดีของกษัตริย์ไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการบ้านของเราปีที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นรายการโทรทัศน์ด้านธรรมะ เพื่อเป็นสื่อกลางทางด้านพระพุทธศาสนา สืบสานพุทธวิถีที่ยั่งยืน ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และโมเดิร์นไนน์ทีวี ผลิตรายการโดยมูลนิธิพุทธภาวนาวิชาธรรมกาย วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรี จัดลงรายการโดย พระพรหมเวทีเจ้าคณะภาค สิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐม พระเทพญาณมงคล ประธานมูลนิธิพุทธภาวนาวิชาธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรี พระเทพวิสุทธาภรณ์ เจ้าคณะเขตพระนคร เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร พระเทพประสิทธิมนต์ เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร ประธานดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการทางสติปัญญาแบบครบวงจร ประธานพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และอุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก การแสดงตนเป็นพุทธมามกะถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะคะ นั่นคือการได้ยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธศาสนา ได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะค่ะ
ขอเจริญสุข ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาตมาได้มีโอกาสมาบรรยายธรรมทางสถานีโทรทัศน์ เอ็ม คอร์ด เอช ดี Modern ไนน์ ในรายการบ้านของเรา เพื่อให้ข้อคิดในชีวิตประจำวันแก่ท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะให้ข้อคิดในชีวิตประจำวัน อาตมาภาพขอเชิญชวนทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ตั้งใจถวายในหลวง พุทธมามกะเป็นสิ่งที่สูงสุด ในหลวงเป็นบุคคลที่สูงสุด เราได้ถวายสิ่งที่สูงสุดแก่บุคคลที่สูงสุด ชีวิตของเราจะถึงความสูงสุด ตามที่เราได้ปรารถนา ขอทุกท่านตั้งใจว่าตามอาตมานะ เอเตมะยังพันเต สุจิระปะลินิพพุตัมปี ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมันจะสังฆัญจะ พุทธมามกาติโน สังโฆทาเลตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ขอถึงพระธรรม และขอถึงพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป และขอทุกท่านสงบจิต ตั้งใจอุทิศพุทธมามกะที่เราได้ปฏิญาณตน ตั้งใจถวายในหลวง เป็นเวลาเก้าวินาที เสร็จแล้วขอทุกท่าน เปล่งวาจาสาธุถวายในหลวงสามครั้ง สาธุ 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 สุดยอด ของการทำความดีในวันนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ หัวข้อที่จะแสดงธรรม ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของพรคือสรุปคำว่าพร พรแปลว่าประเสริฐ พรกับพระเป็นของคู่กันเป็นคำเดียวกัน พระก็แปลว่าผู้ประเสริฐ ตัดคำว่าพรออกมา ก็คือพอพานกับรอเรือ พอพานกับรอเรือ อ่านเรียกคำว่าพร พอพานในที่นี้ ถ้าเราเรียกกันตามภาษาเราเรียกกันว่า พอ เอาพานออกแล้วก็ใช้คำว่าพอ เราทั้งหลายทำงานกันเนี่ย ทุกคนก็ทำงานไปต้องการ ด้วยความอยากได้ อยากได้ในการทำงานนะไม่มีปัญหา ถ้าอยากได้ในทางโลภ ไปคดโกงเข้ามา ไปโกรธคดโกงเข้ามาไปหลงคดโกงเข้ามา อย่างนี้ก็เรียกว่าผิดธรรมะ เรียกกันว่าไม่รู้จักพอ ฉะนั้นคำว่าพอตัวนี้ จึงมีความหมายอย่างยิ่ง ตัวรอเรือเนี่ย กับรอลิงเนี่ยมันออกเสียงคล้ายๆกัน ออกเสียงตัวรอแล้วก็มีสระอะก็แปลว่าละ ตามภาษาบาลีเนี่ยรอเรือเขาแปลเป็นรอลิงได้ รอลิงเขาก็แปลเป็นรอเรือได้แปลงแปลง คำว่าละในที่นี้เราทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ ละเนี่ยหมายถึงละกิเลส ละความโลภละความโกรธละความหลง ถ้าเอาพอกับละ มารวมกัน พอแล้วละ รู้จักพอแล้วรู้จักละ ท่านบอกว่าเป็นพระได้นะ พอแล้วละเป็นพระได้ ถ้าไม่พอแล้วไม่ละ ท่านบอกว่าแม้พระก็เป็นไม่ได้ ถ้ารู้จักพอรู้จักละเป็นพระได้ คำนี้มาจากหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ท่านเขียนไว้ที่หน้ากุฏิเลย ตัวพอตัวเนี้ย ท่านบอกว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถาน เราทั้งหลายต้องให้รู้จักพอ คือทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรน่ะ ทำไปเถอะ ตรงนั้นไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามีความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ให้รู้จักพอ ให้รู้จักพอจากความโลภ ให้รู้จักพอจากความโกรธ ให้รู้จักพอจากความหลง รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน นี่คือ ธรรมะหรือว่าเป็นคุณธรรม พอก็คือ ไตตัวรอก็เป็นพรแปลว่าประเสริฐ พรประเสริฐนี่ที่เราให้กันก็คืออายุวันโนสุขขังพลังเนี่ยเป็นพร คนที่มีอายุยืนก็เป็นพร มีชื่อเสียงดีก็เป็นพร อายุวันนะสุขะมีความสุขดีก็เป็นพร พละมีกำลังดีก็เป็นพรเนี่ยเราทุกหลายต้องการ พรตัวเนี้ยแปลว่าอายุวันนะสุขะพละได้พรแล้ว ส่วนพระ ก็แปลว่าผู้ประเสริฐ พระผู้ประเสริฐในที่นี้ ก็ประกอบไปด้วย ศีลสมาธิปัญญา นี่พระท่านมีคุณธรรมคือมีศีล มีสมาธิมีปัญญา เพราะฉะนั้นอาตมา ให้พรโยมมาตั้งแต่นู้น เดือนตอนก่อนนู้น สรุปแล้วก็อยู่ในพรแปดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในพาหุง ให้ญาติโยมได้เจริญกันอิติปิโสพาหุงมหากา ที่หลวงพ่อจรัญท่านบอกไว้ให้เราได้เจริญกันเราจะได้มีความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ให้ข้อคิดแก่ญาติโยมทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้เอาพรพระไปปฏิบัติกัน ด้วยอนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจงมารวมเป็นตบะเดชะดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายถึงความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งในทางโลกและในทางธรรม คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญขอเจริญพร
ขอเชิญนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมนะคะและขอพรจากพระร่วงโรจนฤทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวคุณเองและครอบครัวค่ะ และในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะจะเป็นวันอายุวัฒนมงคลพระพรหมเวทีครบ เจ็ดสิบห้า ปีขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมแสดงมุทิตาจิตสักการะณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ